เจริญพรกา อ๋อ นั่นผ่อนปลือแล้ว หวัดดียาย ไหว้ปลาล่วง ไอ้ร้อย มาแต่น้อยยายยาย ตามมาตามมาเหรอ ให้เจริญนะพอล่วงนะอย่าอยู่วันโดไวโลพวกแดง รวยร้อย แล้วยายไปน้อยจะตั้งสองปีแล้วอะยายเอ็นไม่เคยมาวัด อ๋อพอดีไปอยู่กรุงเทพไง อยู่ว่าหยอดแรงห้อยนั่นน่ะอยู่นะ ไปทำไรอยู่กรุงเทพอะยาย ฮะ ว่าไปทำงานไรอยู่กรุงเทพ ก็ จะบอกว่าไปทำงานมันก็ มันก็ไม่ใช่นะแต่ว่าแบบ มันปั่นเพื่อแล้วอะ